สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่สวยนะคะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ วันนี้คุณแม่ขี่รถผ่านนะคะ ออกมาธุระกับคุณพ่อนอกเมืองนิดหน่อยนะคะ ขี่รถผ่านนะคะ ก็ได้เจอร้านกาแฟร้านหนึ่งนะคะ โอ้โห เอฟ ซี ทุกท่านคะ มันอลังการมากเลยนะคะ ดูทางเข้านะคะ ทางเข้าร้านกาแฟเป็นเป็นบ้านเก่าโบราณนะคะ เขาเรียกว่าต้องมนมนเข้ามานะคะ กาแฟ คลิป ยิปซีนะคะ นี่ค่ะร้านกาแฟร้านนี้นะคะ กาแฟดิบยิปซีใช่ไหม กาแฟดิบยิปซีนะคะ คุณแม่จะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ สักครู่นะคะ ขอเวลาสักห้านาทีนะคะ โอ้โหมันอลังการมากนะคะ คุณแม่เพิ่งเคยเห็นนะคะ คุณแม่เคยเห็นบ้านเก่าๆแบบนี้อยู่ที่ ที่เขาใหญ่นะคะ ร้านร้านอะไรนะนะที่เราไปกินอาหาร ร้านริมน้ำใช่ไหม อยู่ที่เขาใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ศูนย์รวมของเก่าโบราณนะคะ บ้านไม้ก็เป็นไม้บ้านไม้ บ้านไม้โบราณหมดเลยนะคะ เอฟ ซี ลองดูนะคะ มันสวยมากนะคะ กาแฟดิบยิปซีนะคะ แล้วก็จะมี ป้ายโบราณนะคะ ป้ายโบราณแล้วก็ มีภาพเก่าๆนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาเข้ามาชมนะคะ เป็นร้านกาแฟที่ อลังการนะคะ อยากให้ดูวิวนะคะ มีโต๊ะไม้โบราณนะคะ มีโต๊ะไม้โบราณนะคะ แล้วก็จะมีของโบราณสะสมในบ้านนี้นะคะ อันนี้โต๊ะตัดผมสมัยก่อนร้อยปีแล้วนะคะ มีทีวีเก่านะคะ แล้วก็ มีอักนะคะ ที่เขียนเขียนเขียนทอคามนะคะ อันนี้เขาเรียกบักกะโหลสมัยน้อยๆนะคะ โอ้สวยมากเลย อลังการมากเลยนะคะ ก็ที่นั่งก็จะเป็น สะสมโต๊ะเก่าๆสมัยก่อนโบราณนะคะ ซึ่งหาดูยากนะคะ ซื้อด้วยเงินไม่ได้นะคะ ซื้อด้วยเงินไม่ได้นะคะ จะเป็นตู้ไม้เก่าโบราณทั้งหมดเลย ใครผ่านไปผ่านมาแวะนะคะ ที่ดงมะไฟนะคะ ที่ดงมะไฟจังหวัดสกลนครนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชมนะคะ มีกาน้ำนะคะ มีกาน้ำสมัยก่อน มีตู้ ตู้ไม้สมัยก่อนนะคะ คุณแม่พาเข้ามาดูของเก่าขออนุญาตนะคะ เป็นตู้สมัยโบราณนะคะ ก็จะมีฮอนเห็นไหมคะ มีฮอนนะคะ มีกล่องฮอน มีกล่องฮอน เป็นตู้ไม้โบราณนะคะ ซึ่งหาดูได้ยากในสมัยลูกหลานเรานะคะ หาดูไม่มีนะคะ สวยมากเลยนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะนะคะ ร้านกาแฟดิบ นะคะ ยิปซีนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย มาดูของเก่าโบราณที่หาดูยากนะคะ อันนี้ก็เรียกว่า ถังน้ำนะคะ สมัยก่อนนะคะ ถังน้ำสมัยก่อน มีห้องด้วยนะคะ สวยมาก นะคะ มีที่ทำกาแฟ อุปกรณ์ข้างในเป็นของโบราณหมดเลย มีโทรศัพท์ด้วยนะคะ โทรศัพท์สมัยโบราณนะคะ ซึ่งหาดูได้ยากนะคะ มีโทรศัพท์ด้วย พัดลมนะคะ พัดลมเก่าๆ โอ้สวยจริงๆ เป็นตัวน้อย ขออนุญาตนะคะ โอ้ เป็นคนชอบของเก่าโบราณเหรอคะ
เป็นของที่อยู่ในบ้านด้วยส่วนหนึ่ง
อ๋อ ของที่อยู่ในบ้านส่วนหนึ่ง
<laughs> แล้วก็ชอบ
แล้วก็เปิดร้านขายเอง
ส่วนใหญ่ก็เป็นของที่อยู่ในบ้าน
ขายดีไหมคะปกติ เราเปิดไปทางร้านใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ อะไรนะ
ปกติเราเปิดทางนู้นด้วยใช่ไหมคะ
แค่นี้ครับ
อ๋อ ตรงนู้นไม่ได้เปิด
ไม่ได้เปิดครับ
โอเค แต่บ้านสวยมากเลยค่ะ อันนี้เจ้าของร้านกาแฟนะคะ ท่านเป็นคนชอบของเก่านะคะ สะสมของเก่าที่เอาในบ้านออกมานะคะ โอ้โห อันนี้คือ ทีวีเก่านะคะ เปิดเพลงเบาๆ เพราะมาก ได้ยินเสียงเพลงไหมคะ เพราะมาก ตะเกียงเจ้าพี่เออตาช่างตาช่างเล็กๆ อลังการสวยมาก ผ่านไปผ่านมาแวะนะคะ ร้านกาแฟดิบวิธีนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย กลับก่อนนะคะ รวยๆโอ้โหประตูเป็นประตูไม้ ประตูแผ่นนี้เปิดได้นะคะ เปิดออกเปิดเข้าได้นะคะ ประตูแผ่นนี้นึกว่าเป็นโชว์ไม่ใช่นะคะ เปิดออกเปิดเข้าได้นะคะ เป็นประตูนะคะ เป็นประตูที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ อลังการมากนะคะ ประตูนี้เป็นประตูนะคะ เป็นประตู เป็นประตูไม้นะคะ เปิดออกเปิดเข้าได้นะคะ ของโบราณหมดเลยนะคะ เป็นโต๊ะไม้โบราณนะคะ โอ้สวยมาก มีจักรยานเก่านะคะ เป็นของโบราณ โทรศัพท์เก่านะคะ มีทีวีเก่า โอ้โห สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ อลังการมาก ตู้โทรศัพท์เก่านะคะ โต๊ะเก่า โต๊ะหวายเก่าๆ สวยมาก เป็นร้านที่สะสมของเก่านะคะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมานะคะ จักรยานเก่าๆนะคะ คุณพ่อขอในวิดีโอสักภาพหน่อย จับให้หน่อย จักรยานคันนี้สวยมากเลยนะคะ จักรยานคันนี้สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ จักรยาน
ใช่
จักรยานโบราณนะคะ สวยมากเลย สวยมากเลยนะคะ แล้วเป็นบ้านไม้ที่แบบ สวยมากนี่ความวัดความสูงนะคะ คุณแม่ใส่สูงเท่าไหร่เนี่ย ร้อยห้าสิบหก
มันเลื่อนแล้วเลื่อนเลื่อน
ร้อยห้าสิบหกค่ะ ร้อยห้าสิบหกนะคะ แล้วก็จะเป็นบ้านไม้สวยมากเลยบ้านไม้ บ้านไม้สวยมากเลยนะคะ แล้วยังไงผ่านไปผ่านมาก็แวะนะคะร้านกาแฟยิบ กาแฟดิบยิปซีนะคะที่ดงมะไฟนะคะจังหวัดสกลนครนะคะ
กาแฟดิบยี่สิบสี่
เป็นร้านกาแฟที่อร่อยมากแล้วก็น่าเข้ามานั่งดื่มบรรยากาศโบราณนะคะ ให้ผ่านไปผ่านมาก็แวะมานะคะคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
กาแฟดิบยี่สิบสี่ นี่ชื่อร้าน
ค่ะ อยากไปผ่านมานะคะทางนี้เลยนะคะ นะคะผ่านมานะคะแล้วก็แวะนะคะ สวัสดีค่ะ